ก๊อต จิรายุได้ออกมาเปิดเผยความในใจครั้งแรก หลังจากปิดฉากรัก 10 ปีกับแฟนสาวอย่างโบว์เบญจวรรณซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีกระแสดราม่าทั้งด้านลบและด้านบวกออกมามากมาย ล่าสุดก๊อต จิรายุเผยว่าไม่ได้เพิ่งบอกเลิกกันก่อนที่โบจะเข้ารายการแฉ และเชื่อว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ตนไม่ได้ออกมาพูด เพราะกลัวว่าสื่อจะนำไปขยายประเด็นต่อ และห่วงว่าจะเป็นการส่งผลกระทบต่อคนอื่น หรือแม้แต่กับตัวของโบเอง ซึ่งทุกวันนี้ตนก็ยังรู้สึกห่วงและรักโบ แต่ขอมองอยู่ห่างๆ และเชื่อว่าอีกฝ่ายจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ ยอมรับว่าค่อนข้างกลัวที่จะต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้ แต่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง โดยตนก็มีช่วงที่เซนซิทีฟเหมือนกัน แต่โชคดีที่มีครอบครัวและคนรอบข้าง ทั้งนี้ขอเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองตามที่ plan ไว้ ตั้งใจอยากจะไปต่างประเทศ และคงจะพักเรื่องความรักไปก่อน